มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ประกาศกลางดึก กทมและปริมณฑล ห้ามกินอาหารในร้าน เริ่มวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้ค่ะ วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะคะ เพจสรยุทธสุทัศนจินดา กรรมกรข่าวได้โพสต์ข้อความระบุว่า ประกาศกลางดึก กทมและปริมณฑล ห้ามกินอาหารในร้านอย่างน้อย สามสิบ วันครับ เริ่มจันทร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้ข้อ สี่ วงเล็บหนึ่ง การจำหน่ายอาหารหรือว่าเครื่องดื่ม ร้านจำหน่ายอาหารหรือว่าเครื่องดื่ม ซึ่งรวมถึงร้านที่ตั้งอยู่ในห้างสรรพสินค้า ศูนย์การค้า คอมมูนิตี้มอลล์ ศูนย์แสดงสินค้า ศูนย์ประชุม หรือว่าสถานที่จัดนิทรรศการ โรงแรมท่าอากาศยาน สถานีรถไฟ สถานีขนส่ง ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ต รถเข็น หาบเร่แผงลอย ตลาดนัด ตลาด ตลาดน้ำ ตลาดค้าส่ง ตลาดโต้รุ่ง หรือว่าสถานประกอบการอื่นที่มีลักษณะคล้ายกัน และมีการจำหน่ายอาหารหรือว่าเครื่องดื่ม ให้เปิดดำเนินการเฉพาะการนำกลับไปบริโภคที่อื่นเท่านั้น กทมและปริมณฑลหมายถึงกรุงเทพมหานคร จังหวัดนครปฐม จังหวัดนนทบุรี จังหวัดปทุมธานี จังหวัดสมุทรปราการ และก็จังหวัดสมุทรสาครค่ะ ประกาศกลางดึกนะคะ กทมและปริมณฑลห้ามกินอาหารในร้านอย่างน้อย สามสิบ วัน เริ่ม ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ